นโมมิพุธตเตจะสารตะยัตธรรมมิกาเตจปาสิทธิปาสิทวานารายารมิสุราสิทธิพรหมาจะอินทาจะจตุโลกะคัมภีรักกะาสมุทา ผู้ตุงขังข้าจะสารมพัยใจยาปาสสีที่าวันตุเตใจยาใจยาทอรณีทออรณีอุทาทีอุทาทีนาทีนาทีใจยาใจยาขะคนละตนละนีสัยนิไรใสเเสนนเมรุราชจะพน นรดิชัยยชัยคัมำพีประสมพีนาเขนทานาขีปีสัตย์ะพูตะกาลีชัยยชัยตุนนิมิตาโรธีชัยยชัยสิงกีสุธาธานามุขาชาชัยยชัยวรุณ นโมุคาสาตราชัยยะชัยยะจมปาพีนาคากรัคันทกชัยยะชัยยะกัสยาพลนาตุรงสุกรภุชมสีหาปียคาทีปะชัยยะชัยยะวรุณนโมุคาญาตราชิตาคีตาเสนนาาริ ปุณาสุทินโอรณีชัยยชัยยสุขาสุขาทีวิชัยยชัยยทอระนีตาเลสัทธาสุชัยยชัยยชัยยทอระนีสันตินสัทธาชัยยชัยยมังกรารัญญาภาวะเคชัยยชัยยวรุณนายา เขชยาชยารักขาเสสุรภูชาเตชาชยาชยาพรหมินทาคขานาชยาชยาราชาธิราชชัยชยาชยาปัทาวิงสัพพังชยาชยาอรหันตา ปัจเจกพุทธสาวังช oh ัยยชัยมะเหสุโรฮาโรหารินเทวาชัยยชัยพรหมมาสุรักโคชัยยชัยยะนาโควิรุณหาโควิรูปะโคจันทิมารวิอินโทจเวนณไตโยจักเวโร วารุณโอปิจ้าอาภีวายโยจับปะจุนโหูคูมาโรทัทธัตโกอัทธาราสมาฮาเทวาสิทพิตาปัสสะอาทะโยอิสิโนสาวก้สัพพะชัยยาระมูภวันตุเตชัยธรรมโม จะสังโฆจะทัสสะปาโลจะชัยยากังเอเตนะชัยาเตเชนะชัยยโสดทีภาวนตุเตเอเตนะพุทธาเตเชนะโหตุเตชัยามังคะลังชัยโยปิพุทธัสสิริมาโตอายังมารัสสากะปะ Bimato para jayo ukho samyam po timan de pamo bita chaia tata pramaka ayam marasaja pa bimato para jayo. Uko sayam po, di man nehe pamuk, di tahachay yathata, intakana mahisino chayo. Bihiputasasiorimato ayang อุโคสะยัมโพธิมันเดหะปะโมทิตาชัยยะตะทาเทวคนมสโนชัยโยปิพุทธสสิริมโตอยัมมรสปิมโตปราชโยอุโคสยัม พุทธิม at <isions> ันเดปะโมทิตาชัยยะตะทาสุปันนะคะนามะหิสินชัยโยปิปุทธสสะสริมะโตอะยัมะรัสสะจปิมาโตปราชะโยอุโคสะยัมพุทธิมันเดปะโมทิาชัยยตทา Nah na ka ka na sino -jayo sa siri ayam ma rasa bi mato para chayo uko sayam โพธิมันเดปามทิตาชัยะตาธาสารัมภาคนาเมหิสโนชาญโตโพธิยามมเลสะกกายนั่งนันทิวัตทโนเอวังตาวังมิชายโยโหหิชายตสุชายามังคาเล อาภาราทิตาปันลังเกสีเสปทาวิโปคะเรอภิเสเกสาอาพุทธานังอคขปปโตอาโมติสุนักตังสุมังคะลังสุปาภาตังสุหุตตังสุขานุสุมุหุโตจะสุยิ ทั้งพระมาจาริสุปัทักกีนั่งกะหายกรรมังวาจากรรมังปัทักกีนังปทักกีนั่งมานุมังปนิทิเตปัทักกีนาปทักกีนานิกัตตวานลพันตัตเปัทักกิเนเตอัลัต าสุขิตาวิวรุณหาพุทธศสสะสอโรคาสุขิตาหงมัสสะสับเบหียติภิสุนันตุโหนโตเยเทวาอาสมงธาเนอติกาตาธิคายยกาสัทธาหนตุสุขิตาหนตุสัพพัทารัก พันตุสัพพสัตตานังรักขันตุคีนสาสนังยหกาคิปัฒนาเตสังสัพเมปุเรนตุมรทายุตกาเลปวัสันตุวัสัวัตาวลารคาจุปัว เอสังนิวารันตุจสะภะทากายสุขังกิติสุขังอรหันตุยทารหัง